สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ สั่งอ่อมของเจ๊วึงเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ อ่อม เป็นอ่อมของเจ๊วึงเพิ่น เป็นอ่อมเนื้อนะครับ พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นใส่ขาลายบ่อ่อมเจ้านี่เจ๊วึง
ขาลายจ้า
เออ เพิ่นว่าเพิ่นใช้ขาลายในการทำอ่อมเลยเพิ่นละ ร้านเจ๊วึง เพิ่นเด้อเจ๊วึง มื้อนี้มากินข้าวอยู่ปากซอยอยู่ข้างๆกับแมคโครในเมืองศรีสะเกษ โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียว
แซ่บอีหลีค่ะ
ข้าวเหนียวก็มาแล้วพุ่น เพิ่นว่าแซ่บคัก เอาละพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ อันดับแรกนี่สิซิมเลือดข้นๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ นี่เลือด โอ้ ข้นแฮงครับ
เป็นตาแซ่บ แซ่บ
สุดยอดเลย เดี๋ยวเอาตอนเนื้อก่อน เพิ่นว่าเนื้อลาย เนื้อขาลายเพิ่นว่า เอ๊ะ มันเนื้อขาลายเป็นจังได เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งเลือดข้นๆเด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียวมาพร้อมแล้ว เอ้า อ่ะ แซ่บครับพี่น้องครับ เอ้า เดี๋ยวสิกินข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเบิ่งพี่น้อง นี่ละครับ โอ้ แล้วใหม่ๆมาฮ้อนๆเลยครับพี่น้องครับ
เนาะ
อ่อม
เอาให้แมวกินก่อน
สุดยอดครับพี่น้องครับ เอ้า เดี๋ยวผมสิขอตัวกินแบบแซ่บๆแล้วพี่น้องเด้อ ไปก่อนครับ